ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมบุกพ่ายเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอดูอาร์เมนดี้สี่คะแนน ออกมาตัดพลาดจนทีมเสียจุดโทษ รีซเจมส์เจ็ดคะแนน รักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ แม้ในเกมที่เพื่อนร่วมทีมเล่นกันได้ไม่ดีเอาเสียเลย เตียโกซิวาหกคะแนน เก็บแนวรุกของเอเวอร์ตันได้หลายจังหวะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไร เคิร์ตซูมาห้าคะแนน เสียฟาวล์ง่ายๆหลายครั้ง และดูร้อนรนผิดวิสัยถ้าเทียบกับเกมอื่นของเขาในฤดูกาลนี้ เบนชินเวลหกคะแนน ประคองเกมรับและเกมรุกทางด้านซ้ายเอาไว้ได้ดีพอสมควร แต่ไม่สามารถเติมเกมรุกและสร้างโอกาสได้แบบที่ควรจะเป็น เอ็นโกโลกองเต้เจ็ดคะแนน รักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ ช่วยพาบอลขึ้นหน้าและไล่บีบคู่แข่งตลอดทั้งเกม มาเตโอโควาซิสหกคะแนน ยืนต่ำคอยช่วยเกมรับมากเกินไป จนไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสอะไรได้ในเกมรุก แต่ก็ไม่ได้ทำพลาดหรือทำดีจนถูกยกย่องมาชื่นชม ไคฮาเวิร์ดสามคะแนน เชื่อมเกมไม่ได้ ขึ้นหน้าไม่ดี และดูจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดของเขากับเชลซีเลยทีเดียว เมสันเมาส์หกคะแนน ไม่หวือหวาอะไร ช่วยพาบอลขึ้นหน้าได้ตลอด แต่การจ่ายบอลในพื้นที่อันตรายยังน้อย โอลิวิเยชิลูสี่คะแนน หาโอกาสได้ไม่ดี และไม่สามารถพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ทำให้เพื่อนเล่นได้ง่าย ติโมแวร์เนอร์สี่คะแนน เก็บบอลไม่ได้ และเมื่อบอลมาไม่ถึงก็ไม่พยายามลงมาช่วย ตัวสำรองทามี่อับราฮัมห้าคะแนน ไม่ค่อยได้บอลและไม่พยายามลงมาล้วงบอล เก็บตกทุกประเด็นร้อนหลังเกม เชลซีพ่ายให้กับเอเวอร์ตัน หนึ่ง คู่หูเยอรมันยังไม่แผงฤทธิ์ ในเกมนี้เราได้เห็นกันว่าการขาดตัวเลือกริมเส้นส่งผลอย่างไรบ้างกับเชลซี เพราะทั้งไคฮาเวิร์ดทั้งที่ในเกมนี้เล่นเป็นปีกขวา และติโมแวร์เนอร์ต่างก็ทำได้ไม่ดีทั้งคู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้คนต่างรอคอยกันจะได้เห็นการประสานงานกันกับทั้งคู่ที่ดูจะไม่เกิดขึ้นสักที สอง ไม่มีฮาเมสไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เอเวอร์ตันจะทำผลงานไม่ดี ยามที่ริชาร์ลิซอนไม่ได้อยู่บนสนาม เพราะเขาทั้งรวดเร็วแข็งแกร่งและทักษะดีเป็นเลิศ จนในเกมนี้เชลซีต้องโหมผู้เล่นเกมรับไปรอจัดการกับเขาเพียงคนเดียว ซึ่งก็ทำให้คัลเวิร์ตเลวิลได้โอกาสหาช่องให้ตัวเองอยู่บ่อยๆ จนสามารถเรียกจุดโทษให้ทีมได้สองครั้ง สาม ปีของเจมส์ คงไม่ผิดอะไรถ้าจุดนี้เราจะยกรีซเจมส์ขึ้นมาเปรียบเทียบกับเทรนต์ของลิเวอร์พูล เพราะทั้งคู่ต่างมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอ และเป็นแบ็คประเภทที่เล่นเกมบุกได้อย่างโดดเด่นมาก โดยเฉพาะลูกเปิดที่มักจะเข้าถึงพื้นที่อันตรายได้เสมอ ในเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เจมส์ทำอันตรายได้จากกราบขวา แต่กลับเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เจ้าหนูชาวอังกฤษรายนี้ป้อนมาให้เลย เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวีคที่ สิบสอง คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นการเจอกันระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้านรับมือกับเชลซี ออกสตาร์ทเกมครึ่งแรกได้ หก นาที เอเวอร์ตันได้โอกาสส่องเข้ากรอบ หลังจากริชาร์ลิซอนเล่นชิ่งกับซิกูซัน ก่อนบอลมาถึงริชาร์ลิซอนหลุดเข้าไปยิงเสาแรก แต่ยังไม่ผ่านมือเอดูอาร์เมนดี้ สองนาทีถัดมาเจ้าบ้านได้ลุ้นอีกครั้ง กิลฟี่ซิกูซันเปิดลูกเตะมุมมาเข้าหัวยอรี่มีน่าเทคตัวโขกข้ามคานออกไป นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด แฟนท็อฟฟี่ได้เฮกันลั่น หลังผู้ตัดสินเป่าให้เจ้าถิ่นได้ลูกจุดโทษ จากจังหวะที่โดมินิกคัลเวิร์ตเลวิลถึงบอลก่อน ก่อนโดนเอดูอาร์เมนดี้ในด่านสิงห์บลูกระแทกล้มลง และเป็นกิลซี่ซิกุซันที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษเข้าไปไม่เหลือ เอเวอร์ตันขึ้นนำเชลซี หนึ่งศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบห้า ทีมเยือนมาได้ลุ้นตีเสมอจากฟรีคิกนอกกรอบ ก่อนที่รีซเจมส์จะปั่นหนีกำแพงไปเสาไกล แต่บอลยังไปโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งออกหลังไปได้ และจากลูกคอร์เนอร์ต่อเนื่อง แนวรับเอเวอร์ตันสกัดมาเข้าทางรีซเจมส์แต่บอลนอกกรอบบอลพุ่งแรงไปติดปลายมือพิกฟอร์ดก่อนชนเสาออกหลัง นาทีที่ ยี่สิบแปด ฟรีคิกโยนยาวเข้ามาในกรอบของเชลซี ให้โอลิเวียชิลูเทคตัวโหม่งต่อให้กับเคิร์ตซูมาวิ่งมาเก็บตกอัดด้วยขวาไม่ถึงสิบหลา แต่บอลยังไม่เข้ามือจอร์แดนพิกฟอร์ด นาทีที่ สี่สิบ สกอร์เจ้าถิ่นเกือบได้เม็ดสองนำห่าง ริชาร์ลิซอนหลุดเดี่ยวไปซัดเสาแรก แต่ยังไม่ผ่านมือเอดูอาร์เมนดี้ จบครึ่งแรกเอเวอร์ตันขึ้นนำเชลซี หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบสอง บอลสวนกลับของเอเวอร์ตัน กิฟฟี่ซิกุซันแทงออกซ้ายให้กับริชาร์ลิซอน เลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบ ก่อนตะบอลด้วยขวาเต็มแรงไปทางเสาไกล บอลยังไปติดเซฟของแมนดี้ปัดออกได้ทัน นาทีที่ หกสิบสี่ โดมินิกคัลเวิร์ตเลวิลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนโดนชินเวลเหนี่ยวล้างล้มลงไป ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษ แต่ทว่ามีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ เช็คว่าโดมินิกคัลเวิร์ตเลวิลนั้นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วก่อนหน้านี้ทำให้สิงห์บลูรอดพ้นจากการเสียจุดโทษหวุดหวิด นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ลีเจมส์กระชากเข้าหน้ากรอบเขตโทษก่อนโดนทำฟาวล์เป็นฟรีคิก และเป็นเมสันเมาส์ที่ปั่นบอลหนีกำแพงไปทางเสาสอง บอลพุ่งไปชนโคนเสาอย่างน่าเสียดาย จบเกมเอเวอร์ตันเบียดเอาชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ เก็บ สาม แต้มสำคัญทำให้เอเวอร์ตันมี ยี่สิบ แต้ม รั้งอันดับ เจ็ด แทนที่ผีแดง ส่วนเชลซีชวดแซงขึ้นจ่าฝูงรั้งอันดับ สาม มี ยี่สิบสอง คะแนนตามเดิม เชลซีวางแผนที่จะระบายนักเตะส่วนเกินออกจากสโมสรก่อนเป็นอย่างแรกเพื่อระดมทุนในการคว้าดิแคนไรท์กองกลางตัวรับของเวสต์แฮมมาร่วมทีมในช่วงหน้าหนาวนี้ ทัพสิงห์บลูวางแผนที่จะระบายนักเตะส่วนเกินของทีมออกไป ในลิสต์ดังกล่าวก็มีเกปาอาริซาบาลากา มาคอสอรองโซ เอเมอร์เซลพามิเอลี่ และฟิคาโยโทโมรีเพื่อระดมทุนไปสู่ขอกองกลางจอมแกร่งดีกรีทีมชาติอังกฤษมาเสริมทีม อย่างไรก็ตามเชลซีไม่มีแผนที่จะปล่อยคาลัมฮัสสันโอดอยริมเส้นพลังกระสุนที่โดนตามตื้อต่อเนื่องโดยไบเยิร์นมิวนิกที่เคยโดนปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา เตียโกซิลวาปากหลังเชลซีเปิดเผยชื่อสามกุนซือที่รักและมีอิทธิพลต่อชีวิตในฐานะนักฟุตบอลอาชีพมากที่สุดได้แก่ตีเต้ คาร์โล อันเชลอตติ และโทมัสทูเคิล มนุษย์เราสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ได้เพิ่มตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นต้องสนเรื่องอายุและผมก็เรียนรู้ต่างๆมากมายจากบรรดาผู้จัดการทีมที่เคยร่วมงานด้วยพวกเขาสอนให้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำทั้งเรื่องฟุตบอลและการใช้ชีวิตในฐานะลูกผู้ชาย ถ้าถามว่าใครคือสุดยอดกุนซือเท่าที่ผมเคยร่วมงานมาด้วยบอกเลยว่าไม่สามารถยกมาได้เพียงแค่คนเดียวเพราะมีด้วยกันสามคนได้แก่ตีเต้ในทีมชาติบราซิลและคาร์โล อันเชลอตติและโทมัสทูเคิลตอนอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมง โดยเฉพาะตีเต้กับอันเช่มีอิทธิพลค่อนข้างสูงกับผมในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเพราะสองคนนี้มีความคล้ายกันในหลายๆเรื่องผมอยากนับรวมทูเคิลเข้าไปด้วยเพราะเขาช่วยให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้มากจริงๆ ไคฮาเวิร์ดจอมทัพดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันรู้สึกเป็นเกียรติหลังได้รับคำชมจากแฟรงค์แลมพาร์ดว่าเขาจะก้าวเป็นผู้เล่นชั้นนำของโลกได้พร้อมขอเวลาอีกนิดจะโชว์ฟอร์มได้ดีแน่นอน ฮาเวิร์ดย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวสูงถึงเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์แม้เจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งโดยทำไปสี่ประตูกับสามแอสซิสต์จากสิบห้าเกมแต่เขายังไม่สามารถอยู่ในทีมตัวจริงของแลมพาร์ดได้อย่างถาวร ล่าสุดแลมพาร์ดออกมาพูดถึงจอมทัพรายนี้ว่าตัวเขายังคงมีความมั่นใจว่าไคฮาเวิร์ดจะก้าวไปเป็นนักเตะชั้นนำระดับโลกได้ เขามีอาการป่วยเป็นโควิดดังนั้นจากที่เขาจะหายกลับมาเขายังต้องใช้เวลาอีกสักพักแต่ก่อนที่เขาจะป่วยเขาทำได้ดีมากฟอร์มเขายอดเยี่ยมจริงๆเขากำลังสนุกไปกับมันแต่โควิดมาขัดจังหวะซึ่งผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเขาเขามีคุณลักษณะของการเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้เขาจะเป็นผู้เล่นระดับท็อปสำหรับผมในพรีเมียร์ลีกและของโลกอย่างไรก็ดีฮาเวิร์ดก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับคำชมจากผู้เป็นนายแน่นอนผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะผมรู้สึกว่าเขาเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่มากในสโมสรนี้และในวงการฟุตบอลเขาเป็นโค้ชของผมและเขาต้องการทำให้ผมดีขึ้นและผมก็คิดว่าสามารถเรียนรู้อะไรมากมายจากเขาผมรู้ว่าผมมีช่องว่างที่ต้องปรับปรุงมันยากสำหรับผมที่จะเปลี่ยนสโมสรและประเทศแต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆและหวังว่าในอีกไม่กี่เดือนและหลายปีข้างหน้ามันจะดีขึ้น